สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมต้นไม้กันนะครับ อันนี้คือต้นไกรครับ ต้นไกรครับ อยู่ในกระถางครับ นี่ก็ต้นโพครับ โพอันนี้ก็โพอีกต้นหนึ่งครับ อยู่ในกระถางครับ อยู่ในกระถางครับ นี่ครับ มีมะขามครับ อันนี้หลินซานครับ หลินซานใบเล็กครับ ใบเล็กครับ นี่ก็ต้นไกรอีกต้นนึงครับ ไกรอีกต้นหนึ่งครับแล้วก็ ไกรอีกต้นหนึ่งครับ ต้นโพครับ โพครับ นี่ ช้อนเงินช้อนทองครับ ต้น ช้อนเงินช้อนทอง อันนี้เพมหน้าครับ เพมหน้าครับ ถัดมาเป็น เข็มครับ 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 นี่ครับ เข็มครับ อันนี้ เชอรี่แคระครับ เชอรี่แคระครับ ตอนนี้ก็ฝนเพิ่งหยุดไปครับ ฝนตกตั้งแต่ตอนเช้าครับ เพิ่งหยุดไปครับ เดี๋ยว นี่ครับ ต้นไม้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ